สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธมลวรรณ คงชาวนาเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด section สามสองห้าหนึ่ง วันนี้จะมาอธิบาย Mind Mapping เรื่องชั้นทางสังคมนะคะ ชั้นทางสังคม หมายถึง กลุ่มในสังคมที่ได้รับการแบ่งสมาชิกออกเป็นลำดับชั้นทางสถานะ โดยอาศัยเกณฑ์ต่างๆ สมาชิกในชั้นเดียวกันจะมีสถานะที่ไม่แตกต่างกัน แต่จะต่างกันที่ชั้นสูงหรือชั้นต่ำ ลักษณะของชนชั้น คือ หนึ่ง ชนชั้นทางสังคมแบ่งแยกลำดับสูงต่ำ สอง ชนชั้นทางสังคมมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของบุคคล สาม บุคคลต้องเป็นสมาชิกในชนชั้นใดชนชั้นหนึ่ง สี่ ชั้นสังคมแบ่งได้หลายแบบหลากทัศนะ ห้า ชั้นทางสังคมเปลี่ยนแปลงได้ ต่อไปเป็นการประยุกต์ชั้นทางสังคมในการการตลาดนะคะ คือ หนึ่ง การแบ่งส่วนทางตลาดก็คือแบ่งจากรายได้การศึกษาและก็อาชีพ สอง การแบ่งการออกแบบผลิตภัณฑ์และช่องทางจัดจำหน่ายคือแบ่งตามคุณภาพสินค้ารูปแบบวัตถุดิบและทำเลที่ตั้งนะคะ ต่อไป สาม การสร้างสัญลักษณ์ทางสถานะ คือการแบ่งทางรสนิยมและทัศนคติ และ สี่ การออกแบบการสื่อสารทางการตลาด ต่อไปเป็นวิธีการจัดชั้นทางสังคมนะคะ แบ่งออกเป็น สาม วิธีการคือ หนึ่ง เกณฑ์อัตวิสัย อัตวิสัยคือใช้วัดโดยใช้บุคคลเป็นผู้ตอบเอง สอง เกณฑ์วัตถุวิสัยคือวัดจากทรัพย์สมบัติรายได้และการศึกษา สาม วัดจากชื่อเสียง ต่อไปเป็นปัจจัยชี้ชั้นทางสังคมมีทั้งหมด เจ็ด อย่างนะคะ คือ หนึ่ง รายได้ สอง ความมั่นคง สาม การศึกษา สี่ อาชีพ ห้า ครอบครัว หก ที่อยู่อาศัย เจ็ด คุณภาพของเพื่อนบ้าน ต่อไปเป็นการแบ่งชั้นทางสังคม ชั้นทางสังคมแบ่งออกไปได้ หก ชั้นนะคะ ก็คือว่าชั้นสูงส่วนบน ชั้นสูงส่วนล่าง ชั้นกลางส่วนบน ชั้นกลางส่วนล่าง ชั้นล่างส่วนบน และชั้นล่างส่วนล่างค่ะ ต่อไปเรามาดูบทบาทกันนะคะ บทบาทหมายถึงสถานะของสมาชิกแต่ละกลุ่ม เป็นสิ่งที่บุคคลนั้นถือว่าตนเป็นเช่นนั้น ประเภทของบทบาท มีสองประเภทคือ บทบาทที่ถูกกำหนดขึ้นตามคุณสมบัติ กับบทบาทตามที่เลือกเองนะคะ บทบาทการบริโภคผลิตภัณฑ์ก็คือว่า หนึ่ง ผู้บริโภคต้องมีผลิตภัณฑ์ตามบทบาทของตัวเอง สอง ผู้บริโภคต้องการผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้บทบาทของตัวเองดูดี สาม ผู้บริโภคต้องการผลิตภัณฑ์เพื่อนำไปสู่บทบาทที่ตัวเองเลือก และอันสุดท้าย ผู้บริโภคใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อสื่อสารบทบาทของตัวเองไปยังผู้อื่นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Mind Mapping เรื่องอิทธิพลของกลุ่มต่อพฤติกรรมของผู้บริโภค กลุ่มทางสังคมหมายถึงกลุ่มบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปมีบรรทัดฐานเดียวกันและยอมรับร่วมกัน ตลอดจนมีการกำหนดสถานภาพ มีบทบาทระหว่างกัน กลุ่มอ้างอิงหมายถึงกลุ่มกลุ่มบุคคลในกลุ่มหนึ่ง แนวคิดค่านิยมของผู้ของผู้นั้นถูกนำมาใช้โดยบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพื่อเป็นพื้นฐานการแสดงพฤติกรรมในปัจจุบัน การแบ่งประเภทของกลุ่มนะคะ คือ หนึ่ง แบ่งตามความเป็นสมาชิก สอง แบ่งตามการติดต่อ สาม แบ่งตามโครงสร้าง และ สี่ แบ่งตามความดึงดูดหรือความน่าสนใจ ต่อไปเป็นอิทธิพลของกลุ่มในการบริโภคนะคะ ก็คืออิทธิพลในด้านข้อมูล อิทธิพลในด้านบรรทัดฐาน อิทธิพลในด้านความเหมือน ต่อไปเป็นระดับความมีอิทธิพลของกลุ่มอ้างอิงนะคะ ก็คือ หนึ่ง การใช้ผลิตภัณฑ์เห็นได้ง่ายจากกลุ่ม สอง ผลิตภัณฑ์ไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับผู้บริโภค สาม ผู้บริโภคมีความผูกพัน ผูกติดเกี่ยวเนื่องกับกลุ่ม สี่ ผลิตภัณฑ์มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มอย่างมาก ห้า สถานการณ์ซื้อไม่ได้ไม่มีไม่ที่ไม่มีความมั่นใจในการตัดสินใจ ต่อไปเป็นการประยุกต์ใช้กลุ่มอ้างอิงกับกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ คือ หนึ่ง ใช้ผู้ที่มีชื่อเสียง สอง ใช้ผู้ที่เชี่ยวชาญ และ สาม ใช้บุคคลธรรมดา ซึ่งการใช้ผู้ที่มีชื่อเสียงยังแบ่งออกได้อีกก็คือว่าแบ่งเป็นการเป็นพยานใช้จริง หรือการเป็นผู้รับรอง การเป็นผู้แสดง หรือการเป็นโฆษก ต่อไปนะคะคือการสื่อสารปากต่อปาก ลักษณะก็คือว่าจะเป็นการสื่อสารที่ไม่เป็นทางการ มีอิทธิพลสูง ด้านข้อมูลของผลิตภัณฑ์ สื่อสารได้ไกลแล้วก็รวดเร็วนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ทั้งทางบวกแล้วก็ทางลบค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ ผู้นำทางด้านความคิด หมายถึงผู้ที่มีอิทธิพลต่อบุคคลอื่นในด้านทัศนคติและพฤติกรรม การค้นหาผู้นำทางความคิดคือใช้เทคนิคทางสังคมมิติ สอง การให้บุคคลสำคัญในกลุ่มเป็นผู้บอก สาม การให้ประเมินค่าของตนเอง ดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ